ครับมีคนเข้ามาชมแล้วใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านครับ หาเปิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับทุกท่านครับ
หาอะไร
เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับ
ค่ะ
ครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับเนื่องจากแอดมินเข้าไปดูในเรื่องของระบบไลฟ์สดนะครับ
สองคน
ลาเดี๋ยวถอยไปนิดหนึ่งจ้ะอ่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับในนามที่นี่ชายแดนใต้ นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนี่ย
แปดคน
อ่าแค่นั้นเราไม่รู้เลย
เหลือดู
apa apa เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลินดาลินดา
โอเคนะครับ วันนี้จะบอกว่าเรามาแบบไม่เป็นทางการนะครับตอนนี้แอดมินเนี่ยจะบอกว่าเหงื่อแตกออกแล้วนะครับวันนี้เรามาในงานออกซิเจนนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้จะบอกว่าเป็นวันที่สามแล้วนะครับที่มีการจัดงานที่นี่นะครับงานนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสิบแปด สิบเก้าแล้วก็วันนี้ก็วันที่ยี่สิบนะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่นี่ชายแดนใต้ได้เดินทางจากปัตตานีนะครับมาที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อเข้ามางานออกซิเจนนะครับที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับจะบอกกับทุกท่านว่าตอนนี้ทีมงานเข้ามาเส้นทางบ้านทอนเมื่อกี้จะบอกว่ารถเยอะมากนะครับทุกท่านครับบนถนนการจราจรเส้นทางมาจากอำเภอวาเจาะเข้ามาทางบ้านทองและก็อำเภอเมืองนี่ก็มีรถหลายคันเลยทีเดียวเพื่อที่จะมาเที่ยวงานออกซิเจนนะครับจะบอกว่างานแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีทุกๆเดือนหรือว่าคือยากมากที่จะมีนะครับแต่เกิดว่าใครว่างเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่บ้านทอนนะครับบ้านทอนจะบอกว่าที่นี่น่าเที่ยวมากถ้าเกิดว่าใครเคยมาบ้านทอนหรือว่าใครไม่เคยมานี่ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยลองมาเที่ยวงานนี้นะครับ เมื่อกี้จะต้องขออภัยเนื่องจากแอดมินเข้าไปดูระบบแล้วก็อาจจะ ติดติดขัดขัดบ้างแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าด้านในนี่งานนี่ มีมากมายเลยที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นมัสคอตที่บุตรหลานของเราและก็ทุกท่านเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับงานนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะไปเจอกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัพคนนายอยู่ป่ะครับสาระสลามอะลัยกุม
ตรงนี้ไปเสีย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 
เออไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปงานsini panggil kalau cut eh biar kena kata bantuan tapi kalau orang panggil tempat teh ni dia panggil panggil gapo sini
เอ่อ Pantai Pantai tujuh. Oh, Pantai tujuh.
Pantai tujuh
Pantai tujuh.
นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า kalau kita betul-betul หาดหาดเจ็ดแล้วนี่
อ๋อหาดเจ็ด
หาดเจ็ดที่บ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ เวลาเราเข้ามานี่เรามาทางไหนครับปกติที่เข้ามาเส้นทางนี้
ไม่ผมไม่ใช่คนในพื้นที่
อ๋อไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับแต่ว่าหาดเจ็ดนะครับตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวด้านในที่ทุกท่านได้เห็นนะครับนั่นก็คือบรรยากาศงานนะครับจะมีมัสคอตเยอะหลายตัวเลยทีเดียวนะครับที่ที่เราสามารถเข้ามาชมงานออกซิเจนนะครับที่ชายแดนใต้บ้านเราวันนี้นะครับจะบอกว่าในนามที่นี่ชายแดนใต้เนี่ยเรารู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมางานนี้นะครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่เชิญชวนที่นี่ชายแดนใต้เข้ามาชมในงานออกซิเจนในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณจากใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบางฮาบิบและก็ทุกๆท่านที่เรียนเชิญเข้ามางานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้นะครับเป็นงานดูนะครับแสงไฟอะไรก็สวยงามครับอันนี้จะบอกว่าแอดมินอยู่ที่นี่เนี่ยเกือบห้าโมงเย็นเนี่ยบรรยากาศสวยงามแค่นี้ถ้าเกิดว่าเรามาแบบทุ่มหนึ่งเนี่ยบรรยากาศน่าจะสวยมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปชมครับ นะครับ เดี๋ยวเราให้ช่างภาพเข้าไปก่อนกลางไปก่อนนะครับ นะครับนี่คือภาพบรรยากาศในงานนะครับที่ท่านได้เห็นนะครับตอนนี้ก็เริ่มคึกคักนะครับมีมัสคอตได้เดินออกมาโชว์ให้กับ บุตรหลานของเราและก็ผู้มาเที่ยวงานได้รับชมนะครับบรรยากาศนะครับในนามที่นี่ชายแดนใต้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านในร่วมกันมาเที่ยวและก็ขอเชิญชวนร่วมกันแชร์นะครับกับบรรยากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับที่หาดบ้านทอนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ใช่ไหม นี่นะครับด้านหน้าที่ทุกท่านได้เห็นนะครับที่ผมกำลังเดินอยู่นี่ มีพี่น้องของเราเต็มไปแล้วนะครับก็คือรอการโชว์ของมัสคอตนะครับถ้าเกิดว่าใครว่างเนี่ยก็ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศในงานนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีโซนหลายโซนในนะครับที่ทุกท่านได้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักเลยในงานนะครับ ขออนุญาตเทสเรื่องเสียงนะครับไม่แน่ใจว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ท่านนะครับที่กำลังชมการไลฟ์สดนะครับอยู่ที่เพลงใต้นะครับ ขออนุญาตสอบถามเรื่องเสียงไม่แน่ใจว่าเสียงชัดเจนนะครับตอนนี้เราเริ่มเข้าไปในในจุดที่น่าสนใจนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านไปชมมัสคอตก่อนนะครับ ครับขอหนึ่งแชร์จากทุกท่านที่กำลังชมการไลฟ์สดนะครับของที่นี่จะบอกว่านะครับเพื่อบรรยากาศเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราได้เผยแพร่สู่พื้นที่อื่นๆนะครับ นี่นะครับเราเข้าไปใน ใน ที่ที่พี่น้องของเรากำลังชมมัสคอตนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในด้านหน้านะครับ อ่านี่สูงมากเลย เอาเอาก็จะ มีทางขึ้นมาหนาว่านี่ ขึ้นมาขึ้น ก็จะโดยเรามาเลย เดี๋ยวก็ลากุตามมาเนี่ยงามมาแม่งาโทรศัพท์เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดินเดินเดินอย่างเดียวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหยุดทีเดียวนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับ นะครับจะบอกว่ามีพี่น้องของเรามาเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ